โอเคไหม กินข้าวกับไส้กรอก วันนี้กินข้าวกับไส้กรอกค่ะ นั่งเฉยๆกินข้าวด้วย กินข้าวด้วยเจ อร่อยไหม แม่แต้วอร่อยไหม มีผมให้สวยๆก่อน เดี๋ยวมันไม่สวย ไหน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานถามย่าให้สวยไหม ฮะ สวยไหม โอเคไหม อร่อยมากเลย โอเค อร่อยมากเลย โอเคก่อน แม่แต้วโอเคก่อน โอเค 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 พอ